อ้าวแก้ม
แพง
แก้มเธอทำใบงานเสร็จตั้งแต่วันไหนเหรอ
หลังจากได้ใบงานไป3 วัน เราก็ทำเสร็จหมดแล้ว
ทำไมเธอทำเสร็จเร็วจังเราเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้เอง
ใบงานนิดเดียวเองไม่ยากด้วย
ก็ไม่ได้ยากหรอกแต่เราขี้เกียจเราก็เลยทำเสร็จช้า
อ๋อ
คุณครูคะขออนุญาตเข้าห้องรับส่งใบงานค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเค สำหรับงานเก่านะคะคุณครูตรวจดูแล้วเรียบร้อยดีนะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นงานใหม่ของสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นเรื่องของการแต่งประโยคนะคะให้นักเรียนแต่งประโยคใหม่เรียบเรียงประโยคมาให้สวยงามนะคะแล้วก็นำมาส่งครูในวันจันทร์หน้าเหมือนเดิมนะคะเรียบร้อยค่ะ
แพง ทำไมลูกยังไม่ทำใบงานอีก วันอาทิตย์แล้วนะ พรุ่งนี้ต้องไปส่งใบงาน
แพงไม่อยากทำ
ทำไมไม่อยากทำลูกมันยากเหรอ
มันไม่ได้ยากค่ะแต่แพงขี้เกียจ
เอามาเดี๋ยวแม่ทำให้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้มันไม่มีส่ง
คุณก็ตามใจลูกมากเกินไป คุณไม่คิดหรอว่ามันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคนขี้โกง
โอ้ยแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกเนาะแพงเนาะ
ค่ะ
อ่างานเก่าเหรอคะ
ค่ะ
เสร็จหรือยังเอ
เส่ร็จแล้วค่ะ
ย คุณครูขอตรวจดูหน่อยนะ
ค่ะ
อืม เดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะครูว่าลายมือมันดูแปลกๆไปนะใช่ลายมือของแพงไหมคะแพงได้ทำการบ้านเองไหม
เออคือว่าหนูให้ที่บ้านช่วยทำค่ะ
ทำไมไม่ทำเองล่ะลูกถ้าหนูไม่เข้าใจตรงไหนหนูก็ถามผู้ปกครองได้แต่ไม่ใช่ให้ผู้ปกครองทำให้ทุกข้อแบบนี้นะ ถึงคะแนนหนูจะถูกหมดทุกข้อแต่หนูจะภูมิใจได้ยังไงในเมื่อคะแนนที่หนูได้มามันไม่ได้มาจากความสุจริต
ค่ะขอโทษค่ะต่อไปนี้หนูจะทำใบงานเองค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณครูจะให้โอกาสหนูอีกครั้งหนึ่งค่ะอันนี้คืองานใหม่คุณครูหวังว่างานในสัปดาห์นี้แพงจะทำเองด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะหนูสัญญาค่ะ
ไหนวันนี้ให้แม่ช่วยทำใบงานอีกไหม
ไม่ค่ะต่อไปแพงจะทำใบงานเอง แพงจะได้ภูมิใจกับคะแนนที่ได้มา
เก่งมาก
ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรม ให้เกิดขึ้นมีในตนเอง เพื่อจักเติบโตเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช